สวัสดีครับ เอาเครปหนึ่งอันครับ วันนั้นมาแต่ไม่เจอครับ วันนี้ก็เลยแวะมา วันนี้นายจะเอาไส้อะไร นั่นสินะ วันนี้ขอเปลี่ยนไส้ละกัน เอ๊ะ จะเอาไส้อะไรดีอะ ดูป้ายข้างล่างว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวสิ ใจเย็น เขากำลังกวาดเครปอยู่ แหม ใจร้อนไปได้นะ อื้อหือ กลิ่นหอมมากเลยอะ ข้างบนนี่คืออะไรครับ ฉันว่าน่าจะเป็นซอสพริกอะนะ นั่นหมูหยองเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ทำไมล่ะ คือฉันไม่ค่อยชอบหวานนะ อ้าวเหรอ นายว่ากลิ่นหอมไหม อืม หอมนะ ถามทำไมเหรอ เปล่า แค่ถามเล่นๆ นะ <laughs> ฮ่าฮ่า ว้าว ตอนนี้แม่ค้าราดซอสพริกแล้วครับ ดูเหมือนว่ากำลังจะเสร็จแล้ว เออ พี่ครับ ใส่เยอะๆ หน่อยได้ไหมครับ คือผมชอบกินนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ แค่พอประมาณ
นายไม่กินเงียบไปเลยนะ
งั้นก็ตามใจ ต่อไปเป็นไส้ปูอัด เย่ มาแล้ว มาแล้ว ว้าว น่ากินมากเลยอะ ซื้อไปกินให้หมดนะ อันเก่ายังเหลือค้างอยู่เลยอะ กินทิ้งกินขว้าง นี่เงียบได้ไหม ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ฉันกินจะหมดแล้ว แต่แม่ฉันดันเอาไปทิ้ง นายก็เห็นนี่ แล้วจะให้ฉันทำยังไงอะ เก็บมากินต่ออย่างนั้นเหรอ ราดซอสแล้วครับ โอเค หลังจากนั้นก็รอ โอเค เสร็จแล้วครับ หอม น่ากินมากๆ เลยครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ